ในสนามรบและการเมืองของสามก๊ก การวางแผนที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดทัพ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการมองการไกลและคาดการณ์อนาคตอย่างมีเหตุผล กุยแก กุนซือผู้วางกลยุทธ์ให้กับโจโฉ คือหนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นของการใช้ปัญญาในการคาดการณ์สถานการณ์และผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำต่างๆ เขาไม่ใช่แค่คาดการณ์ในเชิงทำนาย แต่คือการวิเคราะห์สถานการณ์จากข้อมูลที่มีอยู่ และการคำนึงถึงทุกปัจจัยที่มีผลกระทบ ทักษะของกุยแกในการวางแผนกลยุทธ์ ไม่เพียงแค่การใช้ปัญญาในช่วงเวลาปัจจุบัน แต่ยังสามารถมองเห็นทิศทางที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ได้จากการประเมินสถานการณ์ที่ซับซ้อน เขาสามารถรู้ได้ว่าเส้นทางไหนจะนำไปสู่ชัยชนะ และเส้นทางไหนจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ซึ่งทำให้โจโฉมั่นใจในความสามารถของเขา และยอมให้เขาดำรงตำแหน่งที่สำคัญในกองทัพ การคาดการณ์ที่แม่นยำของกุยแกไม่ได้มาจากการเดาสุ่ม แต่เป็นผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก การเข้าใจความเป็นไปของฝ่ายศัตรู และการรู้จักใช้ทุกโอกาสที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การวางแผนกลยุทธ์ของเขาจึงไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความชาญฉลาดในการทหาร แต่ยังสะท้อนถึงการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการคิดอย่างรอบคอบทุกย่างก้าว ประเด็นสำคัญที่ทำให้กุยแกเป็นหนึ่งในกุนซือที่น่าจับตามองมากที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊ก ก็คือ ความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างแม่นยำ และทักษะในการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีกว่าใคร สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง 10 กลยุทธ์จากกุยแก ที่ใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ และการประเมินสถานการณ์ที่จะนำไปสู่ชัยชนะ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตและการตัดสินใจของคุณเองได้ครับ กลยุทธ์ที่ 1 การมองเกมในระยะยาว กุยแกรู้ดีว่าการวางแผนที่ดีต้องคำนึงถึงทั้งปัจจุบันและอนาคต โดยเฉพาะการคาดการณ์เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาว การมองภาพรวมทำให้เขาสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ กุยแกคาดการณ์ถึงความไม่มั่นคงภายในแคว้นอื่นๆ และการต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งทำให้เขาวางแผนระยะยาวในการยึดแผ่นดินไว้ในมือของโจโฉได้อย่างมั่นคง การมองไกลช่วยให้เรารู้จักเตรียมตัวรับมือกับอนาคต และทำให้การตัดสินใจในวันนี้มีความหมายในระยะยาว กลยุทธ์ที่ 2 การใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าว กุยแกรู้ดีว่าแค่การพูดให้ชัดเจนไม่เพียงพอ แต่ต้องใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวคนรอบข้าง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจที่สำคัญ เขาใช้การพูดเชิงจิตวิทยาในการกระตุ้นความมั่นใจในตัวผู้อื่น เพื่อให้เกิดการสนับสนุนที่มั่นคง เมื่อกุยแกต้องการให้โจโฉสนับสนุนแผนการบางอย่าง เขาจะใช้การพูดที่สามารถกระตุ้นให้โจโฉรู้สึกว่ามีความสำคัญและส่งผลต่ออนาคต โดยไม่ต้องบอกตรงๆ การใช้คำพูดให้เหมาะสมและการกระตุ้นความมั่นใจในตัวผู้อื่น ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและสามารถโน้มน้าวได้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง กลยุทธ์ที่ 3 การใช้จุดแข็งของศัตรูให้เป็นประโยชน์ กุยแกมีความสามารถในการสังเกตและหาจุดอ่อนของศัตรู ในขณะที่เขาสามารถหาจุดแข็งของศัตรู และนำจุดแข็งนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ของตัวเอง การหาวิธีใช้สิ่งที่ศัตรูมีให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน ทำให้กุยแกสามารถครองสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเขาต้องเผชิญกับความสามารถของทหารฝ่ายศัตรู กุยแกไม่ได้มองว่าศัตรูมีจุดแข็ง แต่กลับหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น เช่น การเลือกเวลาและสถานที่ที่ศัตรูจะไม่สามารถใช้จุดแข็งได้เต็มที่ อย่ามองศัตรูเป็นอุปสรรคเพียงอย่างเดียว หากเราใช้สิ่งที่เขามีมาเป็นประโยชน์ เราจะสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน กลยุทธ์ที่ 4 ความอดทนและการรอคอย กุยแกมักจะใช้ความอดทนในการรอคอยเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินการ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องรอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ความอดทนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการวางแผนที่ซับซ้อน กุยแกไม่รีบร้อนในการทำแผนการใดๆ เขาจะรอเวลาที่ศัตรูอ่อนแอ หรือเมื่อสถานการณ์ในสนามรบมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อลงมือเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในการประสบความสำเร็จ ไม่ควรเร่งรีบทำสิ่งต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงผลระยะยาว กลยุทธ์ที่ 5 การใช้การหลอกลวงและการพลิกเกม กุยแกใช้การหลอกลวงเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยการปล่อยข่าวลือหรือทำให้ศัตรูคิดว่าเขามีจุดอ่อน แต่จริงๆ แล้วเขาจะหันมาใช้กลยุทธ์พลิกเกมอย่างรวดเร็ว กุยแกสร้างความสับสนให้กับศัตรูโดยการปล่อยข่าวลือว่าจะโจมตีในจุดที่ศัตรูไม่คาดคิด แต่เมื่อศัตรูตัดสินใจส่งกำลังไปป้องกันในจุดนั้น เขากลับโจมตีในที่ที่เป็นจุดอ่อนแทน การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์และใช้ความหลอกลวงเป็นเครื่องมือในการพลิกสถานการณ์ จะทำให้เราสามารถสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้อย่างไม่คาดคิด กลยุทธ์ที่ 6 การอ่านใจศัตรู กุยแกมีความสามารถพิเศษในการอ่านใจศัตรู และเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของพวกเขา โดยการสังเกตพฤติกรรมและการแสดงออกของศัตรู ซึ่งทำให้เขาสามารถวางแผนได้ตามความต้องการ และทิศทางของศัตรู กุยแกสามารถรู้ทันเจตนาของขุนนางในกองทัพฝ่ายศัตรูได้ ด้วยการสังเกตคำพูดและท่าทาง ซึ่งช่วยให้เขาตัดสินใจได้รวดเร็วว่าเมื่อใดที่ควรลงมือ การอ่านใจและการสังเกตอย่างถี่ถ้วน จะช่วยให้เราคาดเดาความเคลื่อนไหวของผู้อื่น และเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ กลยุทธ์ที่ 7 การใช้สถานการณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กุยแกมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่ได้เปรียบให้เป็นโอกาส โดยการใช้สภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์สูงสุดในทุกสถานการณ์ ในช่วงที่กองทัพโจโฉกำลังเผชิญกับการขาดแคลนทรัพยากร กุยแกสามารถใช้กลยุทธ์การตั้งค่ายในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้การส่งเสริมทัพและการสนับสนุนจากพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้สถานการณ์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ช่วยให้เราใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการสร้างโอกาสในเวลาที่ไม่คาดคิด กลยุทธ์ที่ 8 การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ กุยแกมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าไม่สามารถยึดติดกับแผนการเดิมเสมอไป และต้องสามารถปรับแผนให้เหมาะสมกับสภาพการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ จากการโจมตีเป็นการป้องกัน กุยแกไม่ลังเลที่จะปรับกลยุทธ์เพื่อให้การป้องกันเกิดผลสูงสุด โดยไม่ต้องติดขัดกับแผนเดิมที่วางไว้ ความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ คือการทำให้เรามีความพร้อมที่จะรับมือกับความไม่แน่นอน และสามารถประสบความสำเร็จในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด กลยุทธ์ที่ 9 การเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ กุยแกมีความสามารถในการเก็บข้อมูลจากแหล่งต่างๆ และนำมาวิเคราะห์เพื่อทำให้มีการตัดสินใจที่แม่นยำ โดยไม่มองข้ามข้อมูลเล็กน้อยหรือสิ่งที่อาจดูไม่น่าสนใจ กุยแกใช้การสืบข่าวและเก็บข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อที่จะทำความเข้าใจถึงความเคลื่อนไหวของศัตรู และเตรียมแผนรับมือที่มีประสิทธิภาพ การเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ช่วยให้เรามีความเข้าใจในสถานการณ์อย่างลึกซึ้ง และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และกลยุทธ์ที่ 10 การทำให้ศัตรูเข้าใจผิด กุยแกมีทักษะในการใช้การหลอกลวงที่ซับซ้อน เพื่อทำให้ศัตรูเข้าใจผิดและใช้ข้อผิดพลาดนั้นให้เป็นประโยชน์ การสร้างภาพลวงให้ศัตรูตัดสินใจผิดพลาด ถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เขาใช้บ่อยๆ กุยแกทำให้ศัตรูเชื่อว่าเขาจะโจมตีในจุดที่ไม่สำคัญ แต่กลับใช้การหลอกลวงนั้นเพื่อย้ายกำลังไปที่จุดอ่อนของศัตรู และโจมตีอย่างเต็มที่ การใช้การหลอกลวงอย่างมีชั้นเชิง และทำให้ศัตรูตัดสินใจผิดพลาด จะทำให้เรามีโอกาสในการพลิกสถานการณ์ และชนะได้อย่างไม่คาดคิด กุยแกเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีความโดดเด่นที่สุดในยุคสามก๊ก ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความสามารถในการมองเกมขาด การคิดล่วงหน้าและการคาดการณ์อนาคต ถือเป็นทักษะที่ทำให้เขาแตกต่างจากกุนซือคนอื่นๆ เขารู้ดีว่าในการดำเนินการทุกอย่าง ต้องอาศัยทั้งความละเอียดถี่ถ้วน และการวางแผนที่ซับซ้อน แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นที่สุดคือ การไม่กระทำอย่างรีบร้อน หรือพยายามแสดงอำนาจไปทั่ว แต่เลือกที่จะคำนึงถึงผลลัพธ์ในระยะยาว การวางแผนระยะยาวทำให้กุยแกสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกๆสถานการณ์ กลยุทธ์ของเขามีความหลากหลายตั้งแต่การใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวคนรอบข้าง ไปจนถึงการใช้ความอดทนในการรอเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่ช่วยให้เขาไม่เพียงแต่รอดพ้นจากการเผชิญหน้ากับอุปสรรค แต่ยังสามารถพลิกเกมได้ในเวลาที่ทุกคนคิดว่าเขาจะล้มเหลว ความสามารถในการใช้จุดอ่อนของศัตรูให้เป็นประโยชน์ และการใช้การหลอกลวงในการสร้างความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้าม เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในทุกครั้งที่ดำเนินการ ในชีวิตประจำวันของเรา การนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปปรับใช้ ไม่เพียงแต่จะทำให้เราสามารถมองปัญหาต่างๆได้ลึกซึ้งขึ้น แต่ยังช่วยให้เราตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญๆได้อย่างรอบคอบและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การเข้าใจว่าการวางแผนและการคาดการณ์ในระยะยาวสำคัญแค่ไหน รวมไปถึงการเลือกใช้ทรัพยากรและจังหวะเวลาที่เหมาะสม ก็จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้น หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้ดีและมีประโยชน์ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ